อาวาริวาฮาโปราปะลิโูเรนติสากะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปการปติอิชิตังปัติตังตุมังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันรโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพเพอติ อันตุสภโรโอวินัสสตุมาเอภาววันตรายโสคีติกายุโคภาวติวทนสิริสนิจัง สุขังปะรังยันจะโคทางทีนางนาสังขามิสุปเทนทิฏฐิครัตังยาสัานาโสอุปการปฏิโสยติธรรมบุญอย่างนิทัสสิตัวเป Cacata urara paranja peko nama nom heipun yang pasutan anapakanti pawatu sam karang lakanto sampate watasampa. สัทธาสอทิวันตุเตปวัตุสัมภรัันตุสัพเทตาสัมเดทวนตุเตปว सथा था